นั่นใครอยู่ตรงนั้น
ฉันเองไวเลต้า ไม่เจอกันนานเลย นานมากเลยคุณมอร์ตัน
ไวโอเลตต้า คุณมาอยู่ที่นี่ได้ยังไง
ไวเลต้าก็แปลกใจมาก รู้สึกเป็นเกียรติมากที่คุณเจ้าภาพเชิญฉันมาร่วมในการแสดง
การแสดง
ใช่ คุณเจ้าภาพยังทิ้งใบปลิวการแสดงไว้พวกเราด้วย บางทีเราอาจจะมาเตรียมตัวด้วยกันนะ
เด็ก5คนไปเที่ยวสวนสนุกตอนมาถึงก็ตื่นเต้นดีใจอยู่หรอกนะ พอมาถึงแล้วก็น่าอมทุกข์ซะงั้น น่าสนใจจังไวโอเลตต้า แต่ดูคุณสิ นี่มันก็ดึกมากแล้วนะ
ได้สิ ได้สิ งั้นพรุ่งนี้
ไวโอเลตต้า ละครเรื่องนี้อย่างน้อยต้องมีนักแสดงสัก5คน
จะมีคนมาแน่ มีคนมาแน่
งั้นรอให้ทุกคนมาพร้อมกันก่อน แล้วค่อยพูดกันดีกว่าไหม พรุ่งนี้ฉันว่าจะไปเดินชมคฤหาสน์นี้สักหน่อย เพราะพวกเราไม่น่าจะเคยอยู่บ้านหลังใหญ่ขนาดนี้มาก่อน
ใช่จริงๆนั่นแหละ แต่คุณมอร์ตัน
ไมค์ เรียกฉันว่าไมค์ก็ได้ไวโอเลต้า ถ้าเธอไม่สนใจที่จะเดินเยี่ยมชม งั้นก็ลองเลือกตัวละครที่ชอบมาฝึกซ้อมก่อนก็ได้นะ ฉันคิดว่าบทบาทเด็กน้อยคนสุดท้ายเหมาะกับเธอมาก
อ๋อ อ๋อ โอเค โอเค ไวโอเลต้ามีตัวละครที่ชอบ
วิเศษมาก ไวโอเลต้า ราตรีสวัสดิ์ ยินดีที่ได้พบนะ
คุณมอโร่ ราตรีสวัสดิ์ คุณมอร์ตัน อ่ะ ฉันหมายถึง ไมค์ ฉันเองนาตาลี ฉันไงไวโอเลต้า
เอ้า ฉันเองเป็นเธอนี่เอง ทำฉันตกใจหมดเลยไว
ไวโอเลต้า นักแสดงคนนั้นไวโอเลต้า
เธอเองก็ได้รับคำเชิญมาทำการแสดงด้วยเหรอไวโอเลต้า
ใช่ใช่ไวโอเลต้าก็ได้รับคำเชิญให้มาแสดงเรื่องนี้ด้วย
อยากที่จะเล่นรถไฟเหาะ แต่ดันมีที่ว่างแค่4ที่ นี่คือการแสดงที่ผู้จัดการให้เราซ้อมเหรอ
ไวโอเลต้ากำลังทำความคุ้นเคยกับบท
เออ ดูเหมือนว่านี่จะเป็นแค่ดนตรีข้างถนนธรรมดา ถ้าเราอยากจะทำมาเป็นรายการ เราจะต้องเรียบเรียงใหม่
ได้สิ เป็นเกียรติอย่างยิ่ง นาตาลี ไวโอเลต้าดีใจสุดๆเลย
ยังไม่มีใครมาถึงอีกเหรอ
ใช่ ยังเหลืออีกคนนึง คนอื่นๆมาถึงหมดแล้ว
คนอื่น
คุณพูดว่าอะไรหรอ นาตาลี
ไม่มีอะไร ฉันจำได้แล้วล่ะ ว่าฉันจะคิดดูก่อนนะว่าจะเรียบเรียงมันยังไง ราตรีสวัสดิ์เวเรต้า โอ้จริงสิ เวเรต้า ตอนนี้ฉันชื่อมาการเรต้า ถ้าเป็นไปได้
อ่ะโอเค โอเค มาการเรต้า ราตรีสวัสดิ์ มาการเรต้า ช่างเป็นชื่อที่ไพเราะ สวยงามเหมือนกับนาตาลีเลย
ของที่นี่ดีนี่ ฉันชอบกลิ่นนี้ บางทีอาจทำให้ฉันหลับฝันดีก็ได้
นาตาลี ในที่สุดฉันก็เจอเธอแล้วนาตาลี
เอ๊ะ
นาตาลี อย่ากลัวไปเลย ฉันไม่ทำร้ายเธอหรอก
ไปให้พ้นเจอสุรกาออกไปให้พ้นอะ
มาการเรต้า อย่ากลัวไปเลย
ทำไมเซอร์กิถึงมาอยู่ที่นี่ได้นะ ไม่หรอก เขาต้องอยู่ที่นี่นั่นแหละ พวกเราไม่มีทางหนีรอดได้อยู่แล้ว ไม่คิดถึงมันอีกแล้วนาตาลี เมื่อวานนี้ฉันทำอะไรลงไป ฉันต้องบ้าไปแล้วแน่ๆเซอร์กิจะต้องฆ่าฉันแน่ ไม่นาตาลี แค่ออดอ้อนเซอร์กิอีกสักครั้งหนึ่ง เขาอาจจะโกรธ แต่อาจจะยกโทษให้ฉันก็ได้นะ เหมือนยังเคย เขายังคงรักคุณอยู่ไม่ใช่เหรอ คุณเองก็ ไม่หรอก มาร์กาเร็ตต้า เธอจะต้องแสดงจนจบ ได้ค่าจ้าง แล้วก็หนีไป เธอชำนาญเรื่องแบบนี้อยู่แล้วไม่ใช่เหรอ
คฤหาสน์หลังนี้น่าสนใจกว่าที่ฉันคิดไว้ซะอีกนะ ดูสิ ฉันบอกแล้วว่าใครจะพลาดการแสดงก็ได้ แต่ซูเปอร์สตาร์ของพวกเราอย่างนาตาลีไม่มีทางพลาด โอ้ ไม่สิ ตอนนี้ต้องเรียกว่าคุณมากาเตตาแล้ว อยากจะหนีอีกแล้วเหรอ นาตาลี
มอร์ตันมันจบไปแล้ว ไม่ใช่ทุกคนที่เหมือนนายที่จะเอาแต่จมอยู่กับอดีต
ไม่ มันยังไม่จบ พวกคนโกหก หนีทัพ และฆาตกรที่น่ารังเกียจ
อีกคนบ้าน
ฮึมโจ๊กเกอร์ แกยังเหมือนเดิมเลยนะ หลบๆซ่อนๆอยู่เรื่อย
คุณไม่ควรพูดแบบนั้นกับนาตาลีนะ เธอไม่ใช่คนแบบนั้น
อ้อ เออ อะไรนะ คนโกหก หนีทัพ หรือว่า
ไม่ใช่ทั้งหมดที่กล่าวมา
แล้วแกล่ะ
ฉัน วันนั้นเซอร์กิตให้ฉันออกไปซื้อของน่ะ คุณก็รู้ วันนั้นเป็นวันสำคัญ วันสำคัญแบบนั้นไม่ต้องการฉันหรอก
โอ้ย หนาวจะตายอยู่แล้วนะเนี่ย เฮ้ย อากาศบ้าบออะไรกัน
เมโร พระเจ้าดีใจจริงๆ ที่ได้เจอคุณอีกครั้ง
เฮ้อไม่ ฉันก็ดีใจเหมือนกันที่เจอคุณอีก คุณก็ได้รับบัตรเชิญเหมือนกันเหรอ
ก็น่าจะนะ ข้างนอกหิมะตกหนักไหม
เฮ้ย สถานการณ์ไม่ค่อยดีนัก ก่อนที่หิมะจะหยุดตก พวกเราควรพักอยู่ที่นี่กันก่อน
แบบนั้นอาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ฉันเพิ่งไปดูห้องครัวมา อาหารกักตุนไว้ที่นี่ไม่ได้มีมากมายเท่าไหร่
เซอร์ โอ้โอ้ ไม่สิ โจ๊กเกอร์ เกือบจำไม่ได้แล้ว ไม่ได้เจอกันนานเลย
ไม่เจอกันนานเลยนะ มอโร่
ไม่ต้องห่วง ในเมื่อพวกเราได้กลับมาเจอกัน นั่นก็หมายความว่าอย่างน้อย พวกเราก็โชคดีมาก
เฮ้อ ทุกคนในคณะละครศาสตร์สบายดีไหม
ใกล้ถึงเวลาอาหารกลางวันแล้ว ฉันจะไปเตรียมอาหารในครัวนะ
มะ ไม่ เกิดอะไรขึ้น ฉันพูดอะไรที่ไม่ดีไปหรือเปล่า ฉันไม่ได้มาที่นี่นานแล้ว
คืนแห่งการสังหารที่แสงจันทราอ๋อพวกเขาเรียกว่าแบบนั้น
เฮ้ย
มีคนบ้าคนหนึ่งฆ่าทุกคนจนหมด จนหมดทุกคนเลย คุณตกใจเหรอ มาโร่ไวเลตต้าก็ตกใจเหมือนกัน นั่นแสดงว่าการแสดงของไวเลตต้าใช้ได้เลยหรือเปล่านะ ก็เหมือนกับนักแสดงในฮอลล์แสดง ไวเลตต้าก็เห็นพวกเขาซ้อมอยู่ นักแสดงที่รับบทเป็นคนบ้าสวมผ้าคลุมดำ มันช่าง
พอได้แล้ว ไวโอเลต้า
โอเค โอเค ไวเลต้าจะไม่พูดอะไรทั้งนั้น ไวเลต้าจะไปเดี๋ยวนี้ น่ากลัวกันไปแล้ว คนบ้านั่น น่ากลัวกันไปแล้ว ไหม
ขอโทษนะ วาเลต้า ไมค์เขาแค่ควบคุมอารมณ์ไม่อยู่ อาจจะทำให้เธอตกใจได้ หรือว่าเธอจะไปดูหน่อยไหม ว่าโจ๊กเกอร์ต้องการความช่วยเหลืออะไรหรือเปล่า ก็จะได้เวลาอาหารกลางวันแล้ว เหมือนข้างในจะอุ่นกว่าที่นี่ด้วย ขอโทษนะ ไมค์ ฉันไม่รู้ว่า
โอเค ฉันไม่เป็นไร เมอโร คุณก็ไปด้วยกันสิ เพราะยังไงซะ ที่นี่ก็ไม่มีใครรู้วิธีเอาตัวรอดในสภาพแวดล้อมแบบนี้ได้ดีเท่าคุณอีกแล้วล่ะ
เสียงอะไรนะเฮ้ย คนพวกนี้คงหยาบคายแล้วก็เสียงดังเหมือนเดิมเลยนะ
นาตาลี
ซากิ อ๋อ โจ๊กเกอร์
นาตาลี ฉันเองโจ๊กเกอร์
อย่าเข้ามาใกล้ฉันนะ
เธอโอเคไหมนาตาลี ใจเย็นน่านาตาลี เซอร์กิตไม่ได้อยู่ที่นี่สักหน่อย ไวโอเลต้าเข้าใจผิด เธอไม่คุ้นเคยกับพวกเขาทั้งคู่สักเท่าไหร่
ใช่ใช่ ความผิดของฉันเอง ขอโทษทีที่ฉันพูดพลาดไป ฉันจะไม่เผลอพูดอีกแล้ว ขอโทษนะนาตาลี
ดูเหมือนว่าฉันจะกำลังเหนื่อยนิดหน่อยนะ ฉันคิดว่าฉันไปหาอะไรกินในครัวดีกว่า แล้วก็พักผ่อนสักหน่อย
โอ้ ใช่แล้ว ตอนนี้เป็นเวลาอาหารกลางวันแล้ว โจ๊กเกอร์กับฉันเตรียมอาหารไว้ในครัว ไปห้องอาหารกันเถอะ
ใช่แล้ว นาตาลี ฉันนำของโปรดให้เธอด้วย
ขอโทษนะ ไวเลต้า ฉันแค่รู้สึกไม่สบายใจนิดหน่อย ไปทานข้าวกันก่อน แล้วเราค่อยคุยเรื่องการแสดงกันต่อไหม
นายวิเศษมากเลยนาตาลี ฉันหมายถึงมาการเรตต้า
โอ้ ไม่ควรจะไปแหย่หมีพวกนั้นนะ แต่โชคดีที่ฉันก็มีสหายเหมือนกัน <coughs> พูดถึงตรงนี้ก่อน เดี๋ยวพอหิมะเริ่มเบาลงแล้ว ฉันจะไปหาอาหารในป่ากับเพื่อนของฉันหน่อย
ฉันก็ไปเลื่อยไม้ให้ความอบอุ่นได้นะ
โอ้ ใช่แล้ว ฉันเกือบลืมไปเลย ไอ้ตอนนั้นเธอ ฉัน และไมค์ช่วยเบอร์นาร์ดซ่อมเต็นท์ มีคนเท่านั้นที่ใช้เลื่อยบ้าๆนั้นได้ <laughs> แต่คราวนี้พวกเราอาจจะต้องออกค้นหาเครื่องมือกันก่อน ฉันไปดูมาแล้วเมื่อเช้านี้ ต้นไม้ในป่านั้นใหญ่มาก คุณยังจำวิธีใช้มันได้ใช่ไหมโจ๊กเกอร์
อืม ใช่แล้วล่ะ หลังจากออกจากความวุ่นวาย ฉันก็หาคณะละครเร่ร่อนแสดงไปด้วย หางานช่างไม้เลี้ยงชีพไปด้วย
ฮ่าฮ่าเยี่ยมเลย แล้วเธอล่ะนาตาลี ช่วงนี้ทำอะไรอยู่ เพิ่งได้ยินจากไวเลต้าบอกว่า เธอเหมือนจะได้เปลี่ยนงานแล้ว
ใช่ ฉันทำงานกับคณะละครแห่งหนึ่งนะ
โอ้โห ตัวตนใหม่ เหมาะกับการเริ่มต้นใหม่จริงๆ ก็เหมือนกับฉันที่กำลังจะมี ไม่ เป็นอะไรไป ตั้งแต่มาถึงนายก็ไม่พูดอะไรเลย ไม่
แย่แล้วแย่แล้ว มีใครเห็นใบปลิวการแสดงนั่นไหม ไวเลต้าทำหายอ่ะหอไม่นะ อ๋อดีจังเลย ที่แท้คุณเองเหรอที่เป็นคนเก็บมันได้ ขอบคุณนะไหม คุณเจอมันที่ไหนเหรอ แบบนี้ตอนบ่ายพวกเราก็อาจจะ
อยู่ในห้องนั่งเล่นเมื่อกี้ และฉันก็เจอมากกว่านี้อีกนะ
นี่มัน เพลงกล่อมเด็กอีกแล้วเหรอ เหมือนฉันจะเคยได้ยินที่ไหนมาก่อนนะ
นี่เป็นเพลงเด็กที่เล่าขานกันมานานในหมู่บ้าน เซอร์กิตชอบเพลงนี้มาก แต่ตรงนี้มันน่าจะเป็นคำใบ้
นั่นคำใบ้อะไร
ใครกันที่ฆ่าทุกคนแล้วก็หนีไป
นายพูดเรื่องอะไรอะไหม นายจะไม่พูดเรื่องซ้ำซากนั่นอีกแล้วใช่ไหม
หุบปากเซลเล ทำไมเธอถึงมาที่นี่ ผู้จัดงานสัญญาอะไรกับเธอไว้ เงิน นางเอกการละคร เธอคงไม่ได้จะบอกว่า พวกเรามาที่นี่เพื่อทำการแสดงจริงๆหรอกนะ แต่ค่าตอบแทนของฉันก็คือคำตอบเดียว ใครกันที่ทำลายครอบครัวของพวกเรา คำใบ้นี้บอกพวกเราว่าฆาตกรที่ฆ่าทุกคน อยู่ท่ามกลางคนที่หนีไป และเห็นได้ชัดว่ามีคนไม่อยากให้เรารู้เรื่องนี้
ไอ้เจ้าบ้า ไมค์มอร์ตัน นายคงบ้าเหมือนเดิม
หยุดนะเซลเล บางทีวันนี้พวกเราอาจจะต้องพูดความจริงออกมา เกี่ยวกับสิ่งที่เกิดขึ้นในวันนั้น
ฉันได้บอกสิ่งที่ควรพูดกับคนที่เข้ามาสืบสวนแล้ว
ชายชุดดำที่เดินเข้าไปในเต็นท์ ฮึยังมีคำโกหกที่น่าขันกว่านี้อีกไหม
หมายความว่านายสงสัยฉันงั้นเหรอ ทุกคนก็รู้ว่าตอนนั้นฉันกำลังเตรียมตัวกับการแสดง และไม่น่าจะเป็นฆาตกรได้ ดังนั้นฉันไม่จำเป็นต้องโกหก รวมถึงนายด้วย
ชิแต่คุณเกลียดที่นั่น คุณเกลียด
<laughs> เราทุกคนน่ะเกลียดที่นั่น ไมค์มอร์ตัน ยกเว้นนาย
นาตาลี
มาโร คุณคิดว่าไง
โอ้ อะไรนะ กี่ที่นั่นเหรอ
ไม่ ฉันหมายถึงใบปลิวการแสดงต่างหาก เฮ้ยไวโอเลต้า
ไวเลต้าไม่รู้เลยเลยนะ ไวเลต้าก็แค่อยากจะทำการแสดงกับทุกคนไวเลต้าไม่รู้อะไรเลยนะคะ
โอเค ไวโอเลต้า ไม่เป็นไร ไม่ต้องกลัวนะ ฉันขอโทษที่เสียมารยาทไปเมื่อกี้ แต่ว่าเพื่อที่พวกเราจะทำการแสดงได้ดียิ่งขึ้น แต่คุณจะช่วยตอบคำถามสักสองสามข้อได้ไหม เพราะดูนี่สิ ไม่สามารถแสดงตามบทละครที่ไม่สมบูรณ์แบบได้หรอกนะ
การแสดงแน่นอน พวกเราต้องมีการแสดงไหมคุณอยากรู้อะไรเหรอ
ตอนแรกเธอเจอใบปลิวการแสดงแผ่นนี้ที่ไหนเหรอ
ไวเลต้าเจอมันอยู่บนโต๊ะที่วางกุญแจเอาไว้
นี่เป็นเพียงใบปลิวใบเดียวเหรอ
อ่า ใช่ ตอนนั้นมันวางอยู่ตรงกลางโต๊ะ
เธอมาถึงตอนไหน
เมื่อวานตอนบ่าย
คุณมาถึงคนแรกเหรอ
ไวเลต้าคิดว่าใช่นะ ก็ฉันเป็นคนแรก จากนั้นก็คุณ แล้วก็คุณสไมลี่เฟซ กับมาร์กาเร็ตต้า
คนสุดท้ายก็คือฉัน ฉันมาถึงเมื่อตอนเช้ามืด บนโต๊ะเหลือกุญแจอยู่แค่ดอกเดียว
อ่า ฉันนึกว่าคุณมาถึงที่นี่ตอนเช้านะ
ไม่หรอก ฉันมาถึงตั้งแต่เช้ามืด แล้วก็ไปจัดแจงที่พักให้กับเพื่อนร่วมทางของฉัน
ไหม ยังมีคำถามอะไรอีกไหม ถ้าไม่มีแล้วไวเลต้าอยากตัวสำหรับการแสดงแล้วนะ
ก็ได้ไวโอเลต้า เธอไปก่อนเลยนะ บางทีพรุ่งนี้ พรุ่งนี้เราอาจจะเริ่มจัดการแสดงได้นะ
ไม่มีปัญหา พรุ่งนี้นะไวเลต้าสามารถฝึกด้วยตัวเองได้ค่ะ
คุณเชื่อเรื่องที่เธอพูดไหมเมโร
โอ้โหแน่นอนไหม นั่นคือไวโอเลต้า
ถ้าสิ่งที่เธอพูดเป็นความจริงทั้งหมด นั่นหมายความว่าตอนนี้พวกเราไม่มีเบาะแสอะไรเลย
ไหม นึกอะไรออกไหม ถ้าสมมติว่าใบปลิวการแสดงนั้นที่หายไป ชี้ไปที่กลุ่มผู้ต้องสงสัย แล้วใบปลิวที่อยู่ในมือของไวโอเลต้าล่ะ หมายถึงอะไร
บางทีฆาตกรอาจรู้ก็ได้นะ โอเค บางทีไอ้ฆาตกรโรคจิต แม่งอาจจะรู้แล้วก็ได้ แล้วก็กำลังจะมาตามฆ่าเรา พร้อมกับไอ้ไฟสีแดงโง่ๆ และให้เราจุกไปตามกำแพง ซึ่งเป็นอะไรที่เหี้ยมาก เราต้องไปปั่นไฟ แม่งเอ้ยแสงเข่ง โอเคจบแล้ว
ไวเลต้าขอใบปลิวการแสดงคืนได้ไหมคะไอ้นาย
นาตาลี นาตาลี